ผ่าน Browser ครับ ทุกคนสามารถขุดได้แม้กระทั่งอยู่ในมือถือของคุณเองก็สามารถเลือกขุดได้นะครับผม มันดีตรงนี้แหละ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ NATEE CHALEECHAT ครับ วันนี้อยู่กับผมเต้คนเดิมเลยครับผมอยู่กับ ขุด Bitcoin ครับผมเอ้นี่คือหนึ่งในซีรีส์การขุด Bitcoin นะครับ อย่างที่ผมบอกมาตลอดว่าการขุด Bitcoin มีช่องทางหลายทางนะ ซึ่ง MinerGate ตอนนี้ มันกลับมาขุดได้แล้วล่ะ เอ็ก เอ็ม อาร์ แต่ว่าผมยังติดต่อกับ Support ไม่ได้ เพราะว่า account ผมโดนล็อกอยู่ เดี๋ยวถ้ามันติดต่อได้อะไรยังไงเดี๋ยวผมค่อยมาอัปเดตอีกทีเนอะ MinerGate ดังนั้นอย่างที่บอกถ้าเลี่ยงได้ก็ไปขุดตัวอื่นก่อน NiceHash อะไรพวกนี้ แล้วก็วันนี้ผมก็เลยมาแนะนำอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ชื่อว่า อะไรนะ CryptoTab Browser ครับผมเป็นการขุดผ่าน Browser ฟังไม่ผิดครับ ขุดผ่าน Browser ครับ ทุกคนสามารถขุดได้ แม้กระทั่งอยู่ในมือถือของคุณเองก็สามารถเลือกขุดได้นะครับผม มันดีตรงนี้แหละ มาเดี๋ยวผมขออนุญาตลองดูในส่วนของหน้าเว็บก่อน หน้าเว็บตรงนี้เลย ทุกคนมาขุดไปพร้อมๆกันนะ เดี๋ยวเราดาวน์โหลดก่อน ทำไปพร้อมๆกันครับ ที่จริงผมเคยครั้งๆทำมาครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่าผมเอาออกไปเพราะว่าตั้งใจจะ ทำให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่ง มันโหลดเสร็จแล้ว นี่กด escape install ปึ๊บ วิธี install นะครับ ก็ตามที่มันบอกเลยครับ โหลดมาจากเมื่อกี้นี้ตรงหน้าที่ผมบอกครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ทุกคนสามารถคลิกไปที่ลิงก์ใต้คลิป แล้วก็สามารถโหลดได้เลย อ่ะ ตรงนี้เป็นของ Google นะครับ Google กับ Apple มีด้วยนะ สามารถโหลดในอีโทรศัพท์ได้นะ โทรศัพท์คุณก็สามารถเล่นได้นะครับ มา ตัวเบราว์เซอร์ตัวนี้ครับ มันจะ มันจะคล้ายเลย เรียกว่าคล้ายเลย คล้ายกับเอ่อ Google Chrome เหมือนดีดีกว่า เรียกว่าเหมือนเลยก็ได้ ผมเคยโหลดมาแล้วครั้งหนึ่ง เหมือนเลย แต่ว่ามันดีตรงที่ว่ามันขุด Bitcoin ได้ โอ้โห ชอบ อ่าที่จริงตอนนี้ผมยังไม่เคยที่จะทำการถอนเงิน Bitcoin มานะ เพราะว่า มันเป็นตัวหลังๆอ่ะ อย่างที่บอกอ่ะ ผมมุ่งมั่นไปกับเรื่องของ MinerGate ซะมากกว่า แล้วพอมาวันนี้แม่ง MinerGate แม่งทำร้ายความรู้สึกเสียใจว่ะ พอเรียบร้อยแล้วครับผม มันก็จะบอกว่าติดตั้งสมบูรณ์แล้ว นี่เรียบร้อย แล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นแถบนี้เนาะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันครับทุกคน แป๊บนึงนะครับทุกคนขออภัยด้วย ช่วงนี้ร้อนมาก อากาศร้อนมาก ที่ห้องไม่มีแอร์ ถ้าใครจะ เอ่อ donate แอร์สักเครื่องหนึ่งให้ผมก็โอเคนะครับ คนอาจจะเห็นนะข้างหลังนั่นไงข้างหลังคุณมีแอร์อะไรเงี้ย มีไว้งั้นอะประกอบฉาก <laughs> โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปก่อน ทำตามที่เขาพูดครับดึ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 บ มันก็เป็นรูปแบบของคำว่าแนะนำครับ เขาก็แนะนำเนอะเนี่ย make เอ่อใส่ <laughs> ใส่ใส่โตแท็บ you default web browser อะไรเงี้ย ก็ไปเรื่อยๆครับ อะไรเนี่ย sign in ก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาต sign ก่อน อีเมลโทรศัพท์มา N A T ผมบอกแล้วว่าเราจะทำไปพร้อมๆกันจริงๆ จริงๆจังๆด้วย รหัสผ่านคืออหย่างวะ สักครู่นะครับ จำไว้นะครับ รหัสผ่านอย่าไปจดใส่ที่ไหนนะครับ แต่ผมอะจด <laughs> เดี๋ยวลืม หูคุณผมรหัสผ่านเว็บแต่ละเว็บแม่งไม่เหมือนกันสักเว็บหนึ่งอะ แล้วจะไม่จดจะจำได้ยังไงอะถูกปะล่ะ เออ เออกูจำรหัสผ่านตัวเองไม่ได้ สักครู่นะครับ ไม่ใช่อ่ะแป๊บหนึ่งนะผมหารหัสผ่านตัวเองก่อนนะแป๊บหนึ่งนะทุกคนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่มัน ไม่ใช่ อ่ะดูสิอันนี้มั้ง อ่ะไม่ใช่ รหัสผมเปลี่ยนแปลงแล้วเมื่อสามสิบสามวันที่แล้วที่หายแล้วแต่กูเปลี่ยนเป็นอะไรไปวันนี้ <laughs> อ่า งานเข้าแล้ว เอ้ยใช่โอเคหลังจากนั้นมันก็ให้ทำการยืนยันเนอะยืนยันตัวนี่ขึ้นมาแล้วในในโทรศัพท์ผมมันจะขึ้น notice ขึ้นมาเนี่ยใช่ไหมใช่คุณไหมก็ใช่ใช่ก็ตอบ yes ไม่ใช่ก็ตอบตอบไม่ใช่ใช่ก็ตอบ yes ไปปึ้มเรียบร้อยเข้าสู่ระบบ โอเค รหัสเปลี่ยนตลอดเวลาอันนี้คือที่ผมขุดทิ้งทิ้งไว้นะเป็นคนที่ขุดทิ้งขุดขว้างชิบหาย <laughs> เป็นคนที่มีมีโปรแกรมขุดเยอะมากแล้วแล้วก็ขุดทิ้งขุดขว้าง ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าถอนได้ไหมเดี๋ยวผมค่อยมาดูอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมว่าอีกทีนึงอันนี้ Bitcoin address ของผมเอง เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันมาดูวิธีการขุดก่อนดีกว่า โอเค นี่ครับวิธีการขุดตอนนี้ผมมีเงินอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองหกหนึ่งศูนย์ บี ที ซี โอเคเฮ้ยแล้วไงต่อ อืมแล้วไงต่อวะ <laughs> ทรงมันเปลี่ยนไปคือไม่ได้ใช้นานมากแล้วมันก็เปลี่ยนไป install data no blah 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 อะไรก็ไม่รู้ อ่า อ่าไงวะ แป๊บนึงนะ นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ ลืม มันนอกจากคำว่าลืมมันมีอย่างอื่นด้วยก็คือเราจำอะไรไม่ได้เลย ไปตรงนี้นะครับนี่นี่นี่ด้านบนขวาเห็นไหม ด้านบนขวาเห็นไหมเห็นไหมว่าใช่แต่ว่ามัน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 ไม่ใช่ <laughs> มันไม่ใช่ โอ้ my god เออจำไม่ได้ไงประเด็นไปตรงนี้ครับอยู่แถวๆนี้แหละ Cloud Boot เอ่อ แป๊บหนึ่งนะ รอมันทำงานแป๊บหนึ่งขอเวลาหน่อย อ่ะเรียบร้อยตอนนี้เครื่องทำงานนะครับไปตรงนี้นะที่ผมเห็นที่ผมบอกเนี่ยเนี่ย Cloud Boost Cloud Boost คลิกมาแล้วก็เลือกได้เลยก็สามารถเลือก speed ได้เลยครับดูไหมลองดูไหมว่าสูงเป็นสูงสุดจะได้จะได้เท่าไหร่ สูงสุดต้องรู้สึกว่าจะต้องเสียตังค์ละอันนี้ก็คือเสียตังค์นะครับถ้าจะเอาสูงสุดนี่ อืมใช่สูงสุดเสียตังค์เดี๋ยวรอดูต่ำกว่านั้นคูณสิบ คูณสิบก็เสียตังค์นะครับทุกคน คูณห้าคูณห้าก็เสียตังค์คูณสองคูณสองก็เสียตังค์ก็ถ้าว่าคนที่ใช้ตัวฟรีนะครับก็สามารถขุดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามนี้เลยที่ทุกคนเห็นเลย ตรงนี้นะครับนี่ตัวเลขขึ้นมาแล้วปึ๊บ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 เลยตรงนี้เลยแล้วก็เวลาขุดด้วยตัวเนี้ยอย่างหนึ่งก็คือเราจะเห็นว่าเรารู้สึกว่าคอมเราไม่ได้ช้าไม่ได้ช้าสักเท่าไหร่แล้วก็ปล่อยทำงานได้อย่างมีความสุข happy เลย happy มาก โอเค มันอยาก boost อย่างนั้นนะเออ boost เสียดูไหมดูไม่เสียตังค์เท่าไหร่ถ้าคูณสิบห้าเท่า อาจจะไม่เสียก็ได้นะถูกปะเดี๋ยวมาดูกันผมเปิดผมสอนวิธีขุดแล้วนะอย่าลืมนะครับใต้คลิปก็ไปขุดแล้วนะครับ กระเป๋าอย่างที่ทุกคนจำได้นะคลิปแรกที่ผมแนะนำก็คือเอากระเป๋าของ อะไรนะกระเป๋าของเอ่อคอยผมใช้เป๋าคอย เอ่อตอนนี้น้องผมก็มาขุดแล้วแต่น้องผมมีอีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ทุกคนทีหลังเดี๋ยววันไหนวันไหนผมกลับบ้านนะเดี๋ยวผมไปคุยกับน้องเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง อ่ะมาดูก่อนนะ อืม เฮ้ย มีแบบนี้ด้วย นี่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 มีทั้งหมดสี่แพ็กเกจฮะ ถ้าคูณสองคูณสองก็จะเสียเก้าสิบเอ็ดบาทต่อเดือนโอเค ถ้าหากว่าเป็นแบบ basic ได้คูณห้าก็จะได้หนึ่งร้อยแปดสิบสามบาทเอ้ยเสียหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบสามบาทต่อเดือนแบบ Pro นะครับผมเสียสามร้อยหกสิบหกบาทแบบ Ultra คูณสิบห้าเท่าเลยเสีย เจ็ดร้อยสามสิบสามบาทต่อเดือนอืมโอเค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 ซึ่งเดี๋ยวไว้ผมจะลองให้ดูอีกทีนึงแต่เดี๋ยว พอดีเงินในบัตรเครดิตหมด ก็เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเงินเดือนออกเดี๋ยวผมมาลองให้ดูอีกทีนึงนะเดี๋ยวลอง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 โอเค อ่ะเรียกว่าวันนี้ก็มาแนะนำในส่วนของการขุด Bitcoin ผ่านทางแอปพลิเคชัน CryptoTab ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะขออภัยด้วยชอบอ่านผิดเป็นคนไม่รู้เป็นคนยังไงอ่านแบบผิดตลอดเวลาโอเคโอเคโอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะเพิ่มเติมแล้วครับผมยังไงทุกคนก็ตามเนี้ยผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับอันนี้ผมเชื่อว่าน่าจะขุดได้ง่ายกว่าเดิมเพราะว่ามันจะกลายเป็นการเปิดแค่เบราว์เซอร์โง่ๆตัวหนึ่งไม่ได้เปิดโปรแกรมเหมือนแบบสองโปรแกรมที่ผ่านมาที่ผมเคยแนะนำไปก็ใช้ลิงก์ใต้คลิปนะครับก็จะสะดวกหน่อยแล้วก็ถ้าใครมีปัญหาอะไรทักมาถามได้ครับปรึกษาได้ทุก ทุกเวลาเลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทักถามได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ แต่ถ้าผมหลับก็คือไม่ได้ตอบ ถ้าผมไม่ถ้าผมตอบก็คือผมตื่นแล้วแค่นั้นเอง โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวผมจะทำการเทรดเออไม่ใช่เทรดก็คือผมจะทำการขุดผ่านเว็บไซต์เนี่ยเอ่อสักพักหนึ่งเลยแล้วกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็แสดงให้ทุกคนเห็นว่าต้องทำยังไงบ้าง ก็เลี่ยงก่อนเลี่ยงออกมาจาก MinerGate สักพักหนึ่งโหโคตรเสียใจเลย โอเค วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าใครอยากจะให้เงินตัวเองงอกเงย ลองดูก็ได้ครับ ไม่เสียหายอะไรก็แค่เปิดทิ้งไว้แล้วคุณก็ทำงานอื่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ มันก็ดีกว่าอยู่เฉยๆอะผมมองว่าอย่างนั้นนะ แล้วแต่คนนะครับแต่ทำก็ทำไม่ทำก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ผมว่าทำมันดีกว่าอยู่เฉยๆแค่นั้นเอง โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ